สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ กลับมาพบกับดวงและเต็นท์ดวงดาวยูสคาร์กันอีกแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ทุกคนสงสัยแล้วใช่ไหมคะ ดวงมายืนทำอะไรนะคะ ตอนนี้ดวงอยู่ที่สะพานเดชาติวงศ์นะคะ จังหวัดนครสวรรค์นั่นเองนะคะ ก็ตอนนี้นะคะมีเทศกาลตรุษจีนนะคะ จังหวัดนครสวรรค์จัดยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ เป็นเทศกาลตรุษจีน หนึ่งร้อยแปด ปีของจังหวัดนครสวรรค์นั่นเองนะคะตรุษจีนของนครสวรรค์นะคะ จัดถึง สิบสอง วัน สิบสอง คืนเลยนะคะ ถ้าใครนะคะผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาชมได้เลยนะคะ มาค่ะ มาพูดถึงรถที่ดวงนำมาวันนี้นะคะ กับคันนี้เลยค่ะ น้อง Suzuki ciaz เครื่อง หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สองพันสิบแปด สีดำเกียร์ auto คันนี้เลยนะจ๊ะ คันนี้เป็นเครื่อง Ecocar นะคะ เป็นเครื่อง พันสองร้อย นะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ คันนี้เป็นแบบซีดานนะคะ ไม่ใช่ ห้า ประตูนั่นเองนะคะ Suzuki ciaz นะคะ รูปโฉมนะคะ ก็สวยงามแบบนี้เลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชมฟังก์ชันด้านในกัน มาค่ะ เดี๋ยวมาชมรูปโฉมภายในของน้อง Suzuki ciaz คันนี้กันบ้างนะคะ ภายในก็เป็นสีดำนะคะ กว้างขวางมากๆเลยทีเดียวนะ อ่ะพูดถึงฟังก์ชันพื้นฐานนะคะ ฟังก์ชันพื้นฐานก็จะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ รอบคันเลยทีเดียว พวงมาลัยเป็นแบบสามก้านนะคะ พวงมาลัย power แบบนี้เลยนะคะ หน้าจอเป็นเรือนไมล์แบบดิจิตอลนะคะ แสดงผลแบบดิจิตอลนะคะ แล้วก็เครื่องเสียงคู่ตัวนะคะ เป็นแอร์หมุนปรับระดับนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นช่องเก็บของแล้วก็มีตัวชาร์จไฟนะคะ สามารถวางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ คันนี้อย่างที่ดวงบอกเลยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะคันนี้เบาะเนี่ยเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ สีดำนะคะ ดวงซักทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ น้อง Suzuki ciaz คันนี้นะคะ ก็ยังมีฟังก์ชันด้านความปลอดภัยมาครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ บี เอส หรือว่า Airbag คู่หน้านะคะ ทั้งคนขับและคนนั่งผู้โดยสารเลยทีเดียวนะคะสำหรับ Suzuki ciaz คันนี้ที่ดวงขับมาเนี่ยนะคะ มันเป็นเครื่อง Ecocar หนึ่งจุดสอง เนาะก็ประหยัดน้ำมันนะคะ สามารถเติมน้ำมัน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ ได้เลยทีเดียว แล้วก็ภายในเนี่ยกว้างขวางนะคะ นั่งสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนขับคนนั่งหรือผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ภายในกว้างขวางมากๆเลยทีเดียว ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันค่ะ มาค่ะ มาดูด้านหลังของน้อง Suzuki ciaz คันนี้กันบ้างนะคะ อย่างที่ดวงบอกเลยเป็นซีดานนะคะอ่ะข้างหลังนะคะจะเป็นห้องเก็บสัมภาระนะคะ ก็กว้างขวางมากๆเลยนะคะ ถ้าใครจะขนของนะคะ ก็สามารถเก็บตรงนี้ได้เลยนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวไปเปิดราคากัน เป็นยังไงกันบ้างคะกับน้อง Suzuki ciaz คันนี้นะคะ ดวงเปิดราคาเลยแล้วกันนะคะ ดวงเปิดราคาที่ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ กับน้อง Suzuki ciaz เครื่อง หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สองพันสิบแปด สีดำเกียร์ออโต้คันนี้นะคะ สวยๆ พร้อมๆ แบบนี้นะคะ คันนี้นะคะก็ยังได้เข้าร่วมโปรโมชั่นนะคะ ออกรถศูนย์บาท แถมฟรีค่าภาษีค่าพรบค่าประกันภัยรถค่าโอนค่าจัดสัญญานะคะ ดวงก็ยังแถมให้ลูกค้าทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะคะ พูดง่ายๆว่าฟรีทุกเงื่อนไขฟรีทุกค่าใช้จ่ายนั่นเองนะคะ เท่านั้นยังไม่พอเลย ลูกค้าออนไลน์นะคะ ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการเซ็นสัญญาถึงที่และจัดส่งรถฟรีถึงบ้านด้วยรถสไลด์ของเรานะคะ และต่อไปนะคะ ดวงจะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวที่ไหนและก็พาไปชมรถคันไหนนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ